สวัสดีครับทุกคนวันนี้ Art ก็พาทุกคนนะครับมาอยู่ในช่องของ Art Love Tree นะครับวันนี้พาทุกคนมาดูเจ้า ยิมโนหนามยาวนะครับทุกคน เพื่อนๆมาดูนะครับเจ้ายิมโนหนามยาวนี้นะครับ Art ก็ ซื้อมาในราคาที่ ไม่แพงครับทุกคน ดูนะครับ แล้วก็กระถางเขาก็ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับซึ่งเป็นต้น แคคตัสอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ นะครับนิยม นำมาเลี้ยงนำมาปลูกซึ่งเขาค่อนข้างที่จะดูแลง่ายเลี้ยงง่ายนะครับทุกคน เพื่อนๆดูนะครับตอนนี้เขากำลังออกดอกสวยงามมากเลยนะครับดอกของเขามีสีขาวนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะออกดอกค่อนข้างดกนะครับ เนื่องจากเมื่อเดือนที่ผ่านมาเขาก็ได้ออกดอกไปแล้วนะครับประมาณดอกหนึ่งนะครับมาเดือนนี้ นะครับซึ่งอยู่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะครับ ตอนนี้เขาก็ออกดอกมาอีกแล้วนะครับ3ดอกเลยนะครับทุกคนดูลักษณะของดอกของเขานะครับเพื่อนๆ ดอกของเขาก็ จะเป็นสีขาวแล้วก็จะมีกลีบดอก นะครับ วนอยู่รอบๆบริเวณดอกของเขานะครับเขาก็จะมี กลีบเลี้ยงซึ่งเป็นกลีบสีเขียวๆนะครับ แล้วเขาก็จะมี กลีบดอกนะครับซึ่งเป็น กลีบที่อยู่ที่บริเวณด้านในนะครับแล้วก็เขาก็จะมีเกสรของดอกด้วยนะครับเกสรเขาก็จะมีเกสรตัวผู้แล้วก็เกสรตัวเมียสำหรับเกสรตัวผู้เราก็จะเห็นได้ว่าเขาก็จะมีฝอยๆออกมานะครับสำหรับเกสรตัวเมียเขาก็จะอยู่ที่บริเวณทางด้านใน นะครับ เขาบานได้สวยมากเลยครับและในการออกดอกในแต่ละครั้งนะครับท่านผู้ชม ในการออกดอกในแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะอยู่ได้ประมาณ 3-4 วันเลยนะครับกว่าที่เขาจะ เหี่ยวเฉาไปนะครับ สำหรับเจ้ายิมโนหนามยาวนี้นะครับดูลักษณะของหนามของเขาก็จะมีหนามอยู่ที่บริเวณ พูของเขานะครับที่บริเวณปลายเนาะลักษณะของพูของเขาก็จะเป็นพูที่ มีรอยหยักๆนะครับ มีลักษณะเป็นหยักๆแล้วก็จะมีลูกคล้ายๆซาลาเปานะครับทุกคน แล้วก็จะบอกว่าหน่อของเขาก็จะเยอะมากนะครับ แต่ Art ยังไม่ได้เอาหน่อของเขาไปขยายพันธุ์ไปปักชำนะครับเดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งก็ถ้าเกิดว่ามีเวลา Art ก็จะเอาหน่อของเขาเนี่ยนะครับไปปักชำเพื่อที่จะขยายพันธุ์เขานะครับแล้วก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับอีกต้นหนึ่งที่น่าเอามาเลี้ยงน่าเอามาปลูกที่บ้านการดูแลก็ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับเมื่อดูคลิปนี้ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและถ้าเกิดว่ามี ต้นไม้ต้นกระบองเพชรสวยๆนะครับก็จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปกด follow page นะครับพอดี Art ก็มีเพจ Art คนรักต้นไม้นะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยไปกด follow page ด้วยนะครับในเพจนั้นก็อาจจะมีความรู้ ที่นอกเหนือจากการทำคลิป นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆทุกคนก็ชมคลิปอย่างมีความสุขแล้วก็สนุกกับการปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็ฝากยิมโนหนามยาวต้นนี้ด้วยนะครับอยากให้มีไว้ที่บ้านทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับทุกคน